สวัสดีครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนครับ วันนี้จะมาทำเห็ดอีกแล้วนะครับ เห็ดแล้วก็จะแกง วันนี้มนจะแกงอีสานนะครับ แล้วก็ไปเอาชะอมมาด้วยนะครับ แล้วจะใส่ชะอมแล้วก็ใส่อะไรเลยนะครับ เนี่ย ผักชะอมก็งามๆ ไอ้บัง คลิปให้หน่อย ก็ที่นี่มนก็จะเอาดินออกจากเห็ดนะครับ นี่ เห็ดงามๆ
มิดป้ายกองก็ออกจากทั้งหมด
มันเอามามิดไหม เอาในมิดก่อนนะ
ไปไหนก่อน
มาครับพี่น้อง ถ้าอยากกินเห็ดกินหน่อไม้ก็ช่วงนี้นะครับ แกงใส่น้ำปลาแดกครับวันนี้ แกงใส่ปลาแดก แกงใส่แมงลา อะไรนะ อะไรกลมอ่ะ
ถ้าจะเป็นทำไมไหนไปบังอ่ะ
แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อย ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ไปแกงเลยครับ น้องนุ่นกอกแก่กระเทียมมันอีกนะ ยังอ่ะ เอากระเทียมหัวใหญ่ด้วยอันแมงนั่นน่ะ ดอกงามๆ นะครับพี่น้องดู เห็ดโคน เห็ดปวกอะไรอย่างเงี้ย บางอันก็ออกแล้วนะ แต่ว่ามนไม่เห็น วาดไปดูอ่ะ อู้ เน่าแปดหมักได้เลยพี่น้อง เน่า เน่า เน่าแปดเลย
เห็ดปวกอ่ะ เอาไปทานร้านไหน
มีหมอกมันเป็นเขียงด้วยอ่ะ เห็ดปวกอ่ะ ดอกงาม
นั่งไปทานไหนเนี่ย
ตั้งไข่มอน
ว่า
ทีนี้มนก็จะไปล้างก่อนครับ ก็ล้างมาเรียบร้อยนะครับ มนก็จะเตรียมตัวเด็ดชะอมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็มนค่อยเอาใส่นะครับ แกงเห็ดแบบอีสานเลยวันนี้
เชิญไป
หลาเจาะเนี่ย แล้วก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ เราก็จะใส่พริกลงไปก่อน พริกกระเทียมนะครับ น้ำปลา
อยู่
ใส่น้ำปลาร้านะฮะ น้ำนิดๆ นะฮะ ก็ใส่น้ำปลา ผงนัว ผงนัว ใส่รสลงไปหน่อย หลังจากนั้นนะฮะมนก็จะต้มให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยเอาเห็ดใส่แล้วก็ผักใส่แล้วก็ทานได้เลยครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อเราได้ใส่แมงดาลงไปด้วยนะครับแกงใส่แมงดา เห็ดแกงใส่แมงดานะครับจะมันจะอร่อยจะอร่อยมากเลย
อันนี้ก็
ไอ้แมงดามันย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คืออะไรก็ไม่ปะ
ไม่พาไปอีกนะพี่เด้
ที่นี่มันก็จะใส่เห็ดลงไปนะครับแมงดาก็ใส่ไปแล้วนะฮะใส่เห็ดลงไป ก็กำก็ได้ ใส่สะอมลงไป ถ่ายแล้วก็มาลุกถ่ายแล้ว โอเคก็ได้ ใกล้จะสุกแล้วนะครับพี่น้อง ใส่หางมัน แมงดา ตัวอย่างนั้นก็ได้ มาครับพี่น้องทีนี้
สวัสดีครับ
สุกเรียบร้อยนะครับแน่ ตุ๊ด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 
ติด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 
น้ำพริกปูหอมติดใจ เป็นผักห้ามเยอะเขาห้ามเอะ <laughs> เป็นขาวเยอะเลย แมงดาเป็นตัวๆเลยครับ เหนียวเหมือนกันนะ แมงดาไข่เต็มท้องเลยเห็นบ่ เอาของ
เอามาปัด
อร่อย
ก็ยังอร่อยดีนะ
แมงดาตัวผู้ เอาแมงดาตัวแม่ ตัวผู้ตัวแม่ฉลองฉลองกันนะ
อันเราความมาสั่งมา เจ้า เนี่ยน้ำเมียวนะ ตักน้ำมาเอง
น้ำ
น้ำพริกปู
พอก
มาสองก๊อกเขาเลย
เหม็นมันก็กินข้าวได้ต้องมันน้ำเหนียว
ยำอะไร
น้ำพริกปู น้ำพริกปูน้ำพริกมันละ อร่อยก็หมาไม่เนื้อ กิน มะขามไข่ก็ชุดชาโขมั่งว่าชุดน่ะ อะไรเป็นมันปูเนี่ย
มันปู
มันปูกันมา โหใส่กินขามามันคิดอะไรเห็นคนก็ไม่เอามันเจอความปูเนาะ มันคู
เมื่อหาเหมือนสีดำเออ
มันเป็นสีดำก็เป็น ขอบคุณครับ
เนาะ
อร่อย แกงเห็บก็ใส่แมงกับง่ายนะพี่ก็มักยอง กินนางตีนกินนะ นั่นก็
หางบ่
นางหาง ฮะ ยังพอ
คนนั่งกินแน่ว่าเนี่ย
อืมเนี่ย หอมมาก เวลาวนห้องยังหลังมาก
แมงดาอร่อย
หอมมือตรงนั้น
ก็ไปเลยคิดไหนเหรอ
มา
你看
เฮ็บ
เทียบพังอ่ะ
เฮ็บเหลือง
เทียบยาง
เฮ็บเหลือง
ตามเราเอ๊ะคุณอ่ะ
ชื่อนักสารคุณน่ะ
อ๋อเรื่องออกจาก
<coughs> เฮ็บเหลืองใส่แมงกับง่าย
ผมเสียขอได้จริง
ใส่แมงชนะเจ้าขึ้นพาเก้าอ่ะ
เมียงหานั่น
ยังหลังมาก
ความน้อยเหรอ
แม่
เจียงนั้นก็เอาใส่แล้วเฮียมันจะกิน5 นาที
กินอ่ะ
อันนั้นนั่นอีหานั่นเลี้ยนะพืชๆนั่น
น้ำปู
น้ำปู
มันเหมือนจังอย่างงับปีน่ะ
โอ้
งับปีปู
แต่ว่าเอาที่งับปีเนี่ยเดี๋ยวมันกินให้กินปลา
คือเสื้อกว่าของคือ
จานหมดแล้วนั่น มา กะกินกลมอ่ะ
สมุก
มันบอกคนนี้อ่ะ
เรื่องอ่ะก็คือ ไอ้ป๋าหมักหัวก็มา อ่อนกินหน่อย
เอาที่หาเอาเที่ยว
อะไรแบบบังนะ
ไม่ กิน มันให้ความแมงล่าน่ะ
เมืองอะไรกับจักกิ้งว่ะน้องเนาะ
ยัง
โอ้ แมงเนี่ยนะจักอันยิบนะเองก็ แมงยิบจังยิบนะ
นี่
อันนี้
ก็ตั้งยี่ก็พวกกูเว้ย
เจ็บหรอก็มั่ง
เจ๊กูเว้ยตั้งยี่กู
น่าถูกยังนำขโมยอ่ะ น่าถูกอ่ะ
ไปเขาที่เขาเลิกขุมก็ต้องกันไว้เว้ยเขาเสียไปได้เขาไปตั้งห้อง
เนี่ยวันนั้นกินจังนั้น
ไปตั้งห้องเนี่ย
หาไป
ทั้งห้องเดียวมีปลาเย็นนะ
กูบอกให้อ๋อเขาเลยมั่งอ่ะเขามั่งแก้มแก้มเขาแก้มตรงนี้เขาขอล้าง มันสายหือมันคือ มันจี้หือเป็นมันคือก่อนหือ มันกาเขาไป แต่เรียกหือ ตัวลงน่ะมากเลยทำตัวน้ำหนักอ่ะ
ต้องมาเขาอยู่
เขาไล่จะกิน
นี่ นี่อิสระก็กินด้วย
ไม่เอากินข้าวอ่ะ
เนี่ยที่แขนกันนี่ก็เขาไม่ได้กินก็กองอ่ะ
ถ้ากินน้ำปองนะ
อืม ก็บันทันด้วยนะคือ หาซื้อ
เขาเนี่ย
ไหนตรงอ่ะ
อืม ผมจับด้วย ทำอะไรกิน
โอเคมากูก็ยังกูเงินพี่เดมันน่าพี่เขาก็ถ้าพี่เดเงินนู้นแต่ก็ไม่ซ้ำคิมนะ
อืม
เงินอีก หมออย่างช่องทีมันก็ มันก็เขียนยัง ที่ว่าคือบอกผมบอกงานเราทำบ้านครบยังถึงก็ไม่ได้ชื่อฉันอ่ะ
ใช่ป่ะ
ผมซ้ำทีมแค่ผมเนี่ยก็ไม่ซ้ำ
การทางก็น่ะ ตักพนตักหน้า
เออตั้งทีเดี๋ยวพี่
นี่ยังเหมือนว่ามัน จะแบบพัง มันไม่กระเป๋าหนัง
เนี่ยนะคุณ ฮัลโหลให้พวกเขาไปใช้ได้สนห้องอยู่
ฮัลโหลในความเป็นใจ ยังรัดตัวผู้
ชื่อเนกะที่ชื่อว่านั่นน่ะ
ยัง
ยังน่ากินก็กินน่ะ
ยังได้เนี่ย หาวเนี่ย
หาวนี่อย่างเมื่อเลย
มันยังเหรอจำน่าลง
อันถูซ้ำหน้าแล้วคืนปากเก้า
อ๋อเมี่ยงอันนี้เขาเข้ามาเมี่ยงกับนางอ่ะ แต่กว่า
โอเคครับพี่น้องมนชีก็ใต้หลังแลนรับพี่น้องไปก่อนครับสำหรับแกงเห็ดนะครับ
ไอ้วงของกิน
มันเยอะมากก็เลยกินไม่หมด เดี๋ยวเอาเป็นพามันกินเด่นนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมครับ
ขอบคุณครับ